เมื่อ FC อยากดูคลิปลำโพงมรณะ เราก็จัดให้
Run.
คีโอไฟเบอร์ โปรโมชั่นสุดคุ้มจำนวนจำกัด 2 แถม 2 3 แถม 3 ไปเลย ถูกที่สุดในโลกแล้วไม่มีถูกกว่านี้ ใครมีปัญหาเรื่องการขับถ่าย กินแล้วไม่ขี้ ต้องตัวนี้แน่นอน ขี้ทุกเช้า ไม่ปวดบิด สินค้าดีๆจากพวกเราเองนะครับ ไปอุดหนุนได้ที่เพจคีโอไฟเบอร์ แปะลิงก์ไว้ให้แล้วไปเลยด่วนมีจำนวนจำกัด
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ozrealman ครับ วันนี้มาแบบคนเดียวเลยเพราะว่ามีแผนการ
เสียงอะไร
เฮ้ย ตด <laughs> มีแผนการ ก็คือว่าตอนนี้ที่บ้านนะ บ้านข้างๆเขามีงานบวชกัน เสียงดังมากอยู่ไม่ได้ คนหนึ่งเขาเลยเตรียมไปถ่ายงานที่อื่นกัน เดี๋ยวจะเอาลำโพงเนี่ย ไปเปิดแกล้งเขากัน ลำโพงมรณะ ถ้าเกิดใครเคยดูนะครับ Ozrealman จะมีซีรีส์มรณะมาเยอะมากใช่ไหมแต่ลำโพงมรณะไม่เคยมีช่องยิ้มน้อยเคยทำนะ แต่เดี๋ยววันนี้คนอยากเห็นใช่ไหมเดี๋ยวเราจัดให้ในช่อง Ozrealman ไปดูกันว่ามันจะสนุกขนาดไหนครับ เดี๋ยวไปเลย ย้ายสถานที่ถ่ายทำก่อน
This is war with the enemy. Think that it was meant to be.
เป็นไรพ่อ
มึงเล่นอะไรมึงวะ
มันเชื่อมลำโพงมันตกใจแล้วเนี่ย
แม่ง ไอ้สัส เดี๋ยวกูตบบ้างเลย
This is war with the enemy. Think that it was meant to be.
ไงพี่
ว่าไง
ย้ายบ้านเหรอ
ฮะ
ย้ายบ้านเหรอ
กูอยู่บ้านหลายหลัง
นี่ไง
This is coffee
เห็นพี่ชาติบ้างไหมเนี่ย ไม่เห็นหลายวันแล้ว
ไม่รู้ไม่สบายเปล่า
เห็นแกบอกช่วงนี้หมด passion เลย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
โอ้โหเงินไปหมื่นนึงไม่ทำงานเลย
เฮ้ย เบิก20,000ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
อยาก หมด passion มั่ง
เห็นไม่มีใครมา
อุ้ยนี่เขาทำลายโอกาสเพื่อนๆเลยเนี่ย
ใช่ใช่
ตายแล้ว
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
เป็นไรพ่อ
มึงเล่นอะไรมึงวะ
มันเชื่อมลำโพงมันตกใจแล้วเนี่ย
แม่ง ไอ้สัส เดี๋ยวกูตบบ้างเลย
This is war with the enemy. Think that it was meant to be.
ไงพี่
ว่าไง
ย้ายบ้านเหรอ
ฮะ
ย้ายบ้านเหรอ
กูอยู่บ้านหลายหลัง
นี่ไง
This is coffee
เห็นพี่ชาติบ้างไหมเนี่ย ไม่เห็นหลายวันแล้ว
ไม่รู้ไม่สบายเปล่า
เห็นแกบอกช่วงนี้หมด passion เลย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
โอ้โหเงินไปหมื่นนึงไม่ทำงานเลย
เฮ้ย เบิก20,000ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
อยาก หมด passion มั่ง
เห็นไม่มีใครมา
อุ้ยนี่เขาทำลายโอกาสเพื่อนๆเลยเนี่ย
ใช่ใช่
ตายแล้ว
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
เป็นไร
ไอ้สัตว์โอ้โห ไม่ไหวแล้วเนี่ย
อากาศมันร้อนเหรอ
ของไอ้สัตว์ของ
อากาศมันร้อนเหรอหรืออะไร
ไปแล้วไอ้เหี้ยร้อน โอ้ยสัตว์เล่นอะไรของมึงไอ้เหี้ย
บ้าน
สัตว์ มึงแดกเขามึงไอ้เหี้ย หมดกันเหี้ยกู
ร้อนนี่หว่า
ร้อนแล้วนี่ไอ้สัตว์
รถจนจะตายแล้วรถจนตัวละลาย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 แล้ว
โอ้แกล้งเนี่ย
ไม่ใช่อินเดียมาตบรองเท้า
แม่งไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย ร้อนไอ้เหี้ย
This is war with the enemy. Think that it was meant to be.
Hey, what happened?
เสียงอะไรอะเนี่ย
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
เสียงลำโพงครับ ขอโทษที่มารบกวนนะขอโทษนะครับ หนวกหูไหมครับนะ ไม่หนวกหูนะ อ๋อผมก็ว่านะไม่รู้สึกอะไรเลยกลับบ้านดีกว่า
หัวใจตายดานไอ้หนุ่มสุพรรณบุรี This is war with the enemy. Think that it was meant to be.
ไอ้เหี้ยมึงเล่นอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ไปไปไปหมดแล้วชิบหาย โอ้โหไอ้เหี้ยเข้าแข้งเลย ชิบหายเล่นอะไรไม่รู้ดิ ไม่รู้
โอ้ยเด็กเว้ย
ไอ้สัตว์กูเข้าแผงกูดู ไอ้เหี้ยโอ้โหไปข้างนอกไป ไอ้เหี้ย
มาทำขยะที่ปกติ
ไอ้สัตว์ตะกัวตกใส่ขา โอ้ยเจ็บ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 เลย โอ้โหไอ้สัตว์ มึงเอาลำโพงมึงออกไปเลยนะไอ้เหี้ย แม่ไม่ทำแล้ว
Later เดี๋ยวอันนี้เหรอ
นี่ว้าว
และไอเนี่ยอะไรอ่ะรอยนี้ไม่เกี่ยวนะ
ไอ้นี่แหละไอ้สัตว์รอยนี่แหละ
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
อะไรกูไม่ทำอะไรเลย
จริงจริงจริง
หน้าแข้งแหก คุณสนใจจะเป็นฮิวแมนซูของผมไหมครับ
โอ้ยถ้าทำประกันนี่ได้ตังค์นะ
พูดหลายรอบ
เขารออยู่
เขาบอกว่าทำให้ผมไปทำให้คุณชูชาติดีกว่า
เอาสลิปเงินเดือนให้เขาสิเขาจะได้นี่
ไม่มีอะไรเลยชีวิตผม
ดึงเศร้าอีกเจ็บแล้วเศร้าอีก
This is war with the enemy. Think that it was meant to be.
จอด
Surprise, motherfucker.
ไม่รู้ขาดเปล่า
เป็นไรเป็นไร
โอ้ย
เป็นไร อะไรหัก
ขี้
ขี้หักไงเหรอ ทำไมไม่ออกมาก่อน
โอ้ย
โอ้ยใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไร ยาสีฟันยี่ห้ออะไรครับ
โอ้ยอีโมฟอร์ม
น้ำยาล้างน้ำ
โอ้ยบ้าเอ้ย
กลิ่นได้เลยว่ะ
ปล่อยให้ไหล ไป
ส้นตีนเลย
กูก็สั่งมาแอบขี้กูแอบอยู่
แอบทำไมเล่า
มึงรีเมคเหรอไอ้สัส โอ้ยนิ้วกูก็แก๊กได้เนี่ย
เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย
เดี๋ยวก็ด้วนดิ
เดี๋ยวก็ด้วน
เนี่ย เป็นอย่างนี้แล้วนะ
จะขี้ต่อไหม
โอ้เดี๋ยวละเดี๋ยวกด
ลาดก่อน
กดน้ำด้วยเหรอวะ
This is war with the enemy. Think that it was meant to be.
เฮ้ยสัตว์เอ้ยนี่มึงอีกแล้วอ่ะ
มึงเล่นอะไรมึงวะ
เล่นเพลง
ตกใจหมดเลย หายใจหายคอกันแทบไม่ทัน
มึงก็เล่นอะไรแม่ง ไม่รู้ เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย ของมันเสียไหมเนี่ย
This is war with the enemy. Think that it was meant to be.
ไม่ปั๊มบอกได้เหรอ แล้วตอนมาจะแลกมาเหรอวะ
ได้เหรอ
อ๋อนี่ยังเพิ่งทำงาน
ระ
วังจิ้งจกเข้าไป ที่บ้านไม่ได้ล้าง
ไหน
Run.
เก้าอี้หักแล้ว
ต้องตายสัตว์เบียร์เป็นแสบตา
เฮ้ยใครเปิดเหี้ยอะไรวะ
ตกใจเนี่ยเก้าอี้หักครับตูด เก้าอี้แดกตูดกูแล้วอ่ะ
ใครเปิดอะไรวะ ใหญ่กูรู้นะ
เหี้ยอะไรพวกนี้ไอ้สัตว์
ใครเปิดอะไรวะพี่
กูก็ไม่รู้เดี๋ยวให้กูเจอนะ
อย่าให้กูรู้นะว่าใครทำกู
ชิบหายอะ
โดนอะไรอ่ะ
โดนอะไรโดนอะไร เก้าอี้พังเลยเหรอ
ไม่ฉีกแล้วเลย
ไอ้เหี้ย
เย้ย
เนี่ย
มึงอะตัวหนักพี่น้อง
เก้าอี้มันติดตูดกูขึ้นมาไอ้สัส
โอ้ทำไมรุ่นนี้มันเทได้อะ
นั่งได้อยู่นั่งได้อยู่ลอง
เหี้ยเจ็บเล็บเลยสัตว์
เดี๋ยวนะนั่งได้อยู่
ไอ้ ไอ้แย้ว ไอ้แย้วช่วยด้วย ไม่ไหวแล้ว หักไปแล้ว ไอ้สัตว์
เหมือนมึงเหวออะ
ช่วยกู เอามาก่อน
เหี้ยเก้าอี้แดงตูด
ออกมาก่อนสิก็หงายหลังมาสิ
ตกหลุมรักรอบที่ลาน
This is war with the enemy. Think that it was meant to be.
เดี๋ยวทำอะไรอ่ะ เหรอ ทอดไหนวะ
ไอชาติหมา
พี่ดอกมึงเปิดอะไรไม่รู้เรื่องเลย ไม่ได้แดกเลยเนี่ย
You can't touch this. You can't touch this.
ใครมาแล้ว เออชูมาดิ ชูมา
คุยได้
ชูมาดิ
เอาคุยก็ได้ ไอ้ยังตกใจโทษ
ไม่โดน
มันแบบบุ๊บเลยทันทีเลย
ปาดขึ้นมาเลย อะไรอะฟุตฟัดฟุตฟัด
ชิบหายหมดแล้ว
ฟุตฟัดได้เลยอะไรเนี่ย
มาล้างหน้าล้างหน้า
ไอ้กูก็ไม่ได้กินนะ
ล้างหน้าล้างหน้า
ล้างหน้าก่อนล้างหน้าก่อน
ล้างล้างล้างดี
เดี๋ยวกูล้างเอง
This is war with the enemy. Think that it was meant to be.
แม่สุดยอดจริง คอมปรีดคอมปรีดปีด จะได้พี่จะได้
เฮ้ยอะไร
ว้ายดูอีกทีดิ
เดี๋ยวอะไรอ่ะแดงแล้วขาไม่โดนอะไรมาแดงอ่ะใครทีก็ไม่รู้ เราทำไมอ่ะแดงอีกแล้วแดงอีกแล้วอ่ะ
ปิดเลยปิดเลย
เดี๋ยวมาแล้ว
เกาะเข้าจ
อะไรจมูกแดงอะ
จมูกหักไงวะ
แดงอะ
ไอ้จอกน้ำเปิดเข้าจมูก
ไอ้เหี้ย อะไรแขนแดงอะ
ปิดก่อน
เดี๋ยว ปิดเตาไอ้เหี้ยเดี๋ยวเตาระเบิด
This is war with the enemy. Think that it was meant to be.
เป็นยังไง เบาๆดิ ข้างบ้านเขานอนมาแล้ว
เปียกมาแล้วไม่ได้
มึงว่างมากใช่ไหม
นิ้วหักอยู่แม่งไม่ประสานแล้วบ้างขยันทำไอ้เหี้ย
ใช่ดิ
ทำแม่งอยู่นั่นแหละ
กูก็ตกใจไปด้วย
อะไร นิ้วหักยัง
มึงปิดสิ
This is war with the enemy. Think that it was meant to be.
เฮ้ยเอาแป้งใส่ไข่ได้ปะ
ใส่เลย
เอาใส่กี่ฟอง
ใส่ไปเลยเยอะๆไหนดูดิผสมอะไรนักหนาเนี่ย
เนี่ย
โอเคไหมน่ะโอเคอยู่นะได้อยู่ได้อยู่
You are dead.
มึง ยังไม่เลิกเล่นกันอีกเหรอ
โอ้ยเฮียเริ่มบ้าน
เก็บไว้นะ
ยิ้มอะไรล่ะ
เอ้ามึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยที่บอกว่าจะดู
มึงทำอะไรกับลำโพงกูเนี่ยเปื้อนหมดเลย
เพื่อนไหม เพื่อนไหม
ให้เรามาฟังเพลงมึงทำอะไรเนี่ย
มันล้างน้ำได้ใช่ไหม
ล้างได้
อุ้ยดีดีดี
แต่เธอไม่มองเศษฝุ่นฉันทำ
น้องไง
I feel good
I feel good
มึง feel good อีกต่อ
เอาเก็บครัวกูด้วยนะ
ปิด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 